แม่นคือย่างไปพุ่น โฟร์แมนต้องเฮ็ดทีมงานตั๊ว โฟร์แมน แน่ๆๆ เฮ็ดเฮือนพ่อใหญ่ รื้อถอนอย่างดี พอดีได้งบหลวงมา เลยไทบ้านมาซอยกันเฮ็ดพี่น้อง นี่โฟร์แมนตรวจสอบเบิ่ง ผ่านบ่ ผ่านอยู่บ่ น่ะ อย่างดีเลย เหมือนสันไทยเป็นสันธรรมดาเนาะ ยังดี เอาตัวเก่ารื้อตัวเก่ามาเฮ็ด เทพื้นอย่างดี ห้องน้ำพร้อม ผ่านบ่ โอเคเนาะ โฟร์แมนต้องคุมงานอย่างดีเด้อ ใส่ไม้ฝาเฌอร่า ไปแล้วบ่เย็นนี่ โอ้ย กรรมกรสิมาบ่มื้อนี้ จั่งว่ากรรมกรไปสังฆทานเนาะ โอ้ ดีๆ เอาบุญซะก่อนจั่งมาซอยกันเฮ็ด ลงใส่อย่างดีพี่น้อง นี่แล้วสิได้เฮือนใหม่แล้วล่ะ เป็นแค่ผุพัง ฝาเฌอร่า ใส่อิสระ โอ้ หน้าต่างอย่างดี รื้อตัวเก่า ตัวเก่าทรุดโทรมแฮง เฮ็ดตัวใหม่ เบิ่งเจ้าของเฮือนบาด โอ้ อยู่ผู้เดียวสัมภาระก็หลายเนาะพ่อเนาะ เต็มเลยอะ ขนาดอยู่ผู้เดียวเลยนี่ ชายอิสระ แน่นอน
ไถปลูกแตงอยู่เสมอนี่
แม่นพ่อ ปลูก <clears throat> ฮั้วสวนคือเก่านั่นน่ะ
อ๋อ
นะ แล้วกระท่อมน้อยอย่างดี สำบาย อีกเป็นอาทิตย์แล้วนะพ่อเด้อ สิแล้วเนาะ เบิ่งทรงอีกหลายมื้อแล้วว่าเทพื้นเท เก็บรายละเอียด พ่อใหญ่สิได้เฮือนใหม่แล้ว
นี่ข้าวเช้าล่ะ
ยังอยู่พ่อ ยังอยู่ มาหดผัก หดสวน กำลังแล้วก็เลยย่างมาเบิ่ง
อ๋อ
ของพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะคอยรายงานต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อัปเดต